เหรียญรูปไข่นั่งเต็มองค์ หลวงปู่คำมี วัดถ้ำคูหาสวรรค์ จังหวัดลพบุรี พ.ศ. 2517 วันนี้ผมจะมาถอดอักขระเลขยันต์ด้านหลังของเหรียญรุ่นนี้ โดยได้รับความอนุเคราะห์จากคุณเอก ทานเกษม เป็นผู้ซึ่งศึกษาเรื่องอักขระเลขยันต์ได้กรุณาถอดเลขยันต์ด้านหลังของเหรียญรุ่นนี้ เหรียญรุ่นนี้หลวงปู่คำมีท่านได้ลงอักขระเป็นมหาอุดปัดปิดปืน ก็คือจะเริ่มจากตัวนะด้านล่างนะครับ ทางซ้าย ด้านซ้ายมือนะครับ จะอ่านว่า นะพุทโมอัด นะอุดโมอัด พุทขัดโทติด อะกะอะอัด พุทอัด ปะปิดอัด เป็นพระคาถามหาอุดปัดปิดปืน อีกครั้งนะครับ นะพุทโมอัด นะอุดโมอัด พุทขัดโทติด อะกะอะอัด พุทอัด ปะปิดอัด นี่คือบทพระคาถาที่ล้อมรอบอยู่ด้านนอกนะครับ ส่วนด้านในนี่ก็เป็นพระคาถาหนุนธาตุ เรียกว่า มหาภูตรูปสี่ ซึ่งเกี่ยวกับธาตุทั้งสี่ ดินน้ำลมไฟ ก็จะเริ่มด้วยนะมะพัทธะสี่ตัวนะครับ แล้วก็หมุนวนกันเป็นธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ อักขระเลขยันต์นี้เนี่ยเป็นอักขระเลขยันต์โบราณ ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์ สำหรับวันนี้ก็คงจะมาแนะนำอักขระเลขยันต์ของเหรียญรุ่นนี้ไว้ว่าเป็นยันต์ที่เกี่ยวกับมหาอุดหยุดกระสุนปืน ซึ่งเป็นพระคาถาเกี่ยวกับทางด้านอยู่ยงคงกระพัน ก็ขอบคุณไว้สำหรับวันนี้นะครับ